เอาจริงๆเข้าเนี่ยนะครับสถานการณ์เนี่ยในในปีในครึ่งปีหลังเนี่ยแล้วรวมไปถึงปีหน้าเนี่ย ผมคิดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย มันจะผันผวน ต้องอย่าลืมนะครับว่าเราเคยมีการเพิ่มจำนวนตอนนั้นไม่ใช่เพิ่มจำนวนแบงก์เพิ่มจำนวนบริษัทเงินแล้วพอเพิ่มไปแล้วเนี่ยในที่สุดเนี่ยปรากฏว่ามันเกิด
ครับ
การบริหารที่มันต้มมันมันนำไปโอ้โหเกิดวิกฤตหลายครั้ง
ต้มยำกุ้ง
แต่สมัยราชาเงินทุนพัฒนาเงินทุนไล่มานะครับไอ้อะไรไลฟ์โบ๊ทอะไรมันเกิดวิกฤตหลายครั้งกว่าเราจะเราเราจะเคลียร์ปัญหาได้ทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้การที่จะเพิ่มจำนวนแบงก์เนี่ยผมคิดว่าได้แต่ต้องปรึกษาหารือกับคนที่เขามีอำนาจในการกำกับดูแลแบงก์เนี่ยว่า แค่ไหนอย่างไรเนี่ยถึงจะเหมาะ
ครับ อืม
แล้วเขาก็ผมบอกให้เขาเอางบดุลเนี่ยนะครับของบริษัทนั้นเนี่ย
ครับ
มาเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสไตรมาสต่อไตรมาส บอกโจทย์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้เวลาผ่านไปสามเดือนเขายังหาอะไรไม่เจอผมก็เรียกมาถาม บอกว่าเอ๊ะทำไมยังหาอะไรไม่เจอ
ไปถึงไหนแล้วใช่ไหมครับ?
แล้วเขาบอกว่าเขายังไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ บอกเอางี้เอางี้ไหนบอกผมที่ว่าในไตรมาสไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย มีเอางบดุลเนี่ยมาเทียบเนี่ยนะครับมีรายการไหนในงบดุลเนี่ยที่มันโตขึ้นมาแล้วมันผิดปกติโตขึ้นมาหรือเล็กลงไปเนี่ยแต่ส่วนใหญ่คือโตขึ้นมาเนี่ยที่มันมันมันโตอยู่เรื่อยๆเลย
ครับ
เขาบอกอ๋อ มีเงินให้กู้กับบริษัทในเครือเนี่ยเทียบกับขายประชาชน บอกขายประชาชนนะครับ กิโลกรัมละสิบบาท ขายบริษัทในเครือกิโลกรัมละสิบห้าบาท
โอ้โฮ หนังม้วนเดิมเลยครับอาจารย์
หมายความว่า
เหมือน เหมือนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
หมายความ หมายความว่าเป็นการเป็นการสร้างกำไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ มัน มันจะมีหลายเรื่องที่ เอ่อ นักลงทุนอาจจะเป็นห่วงนะครับ อย่าง อย่างก่อนหน้านี้มีว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านหนึ่งนะครับ ก็บอกว่า เอ่อ มีไอเดียเรื่องของว่าถ้าเราเพิ่มจำนวนแบงก์เนี่ยนะฮะ มันจะช่วย ลดดอกเบี้ยลงมา และทำให้คนอาจจะกู้เงินได้ด้วยต้นทุนที่ถูกลง อันนี้อาจารย์มองยังไงครับ ในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นรัฐมนตรีคลังมาก่อนครับ
การเพิ่มจำนวนแบงก์เนี่ยมันทำให้มีการแข่งขันอันนี้ใช่ แต่ว่าที่ผมท้วงติงก็คือว่าต้องอย่าลืมนะครับว่าเราเคยมีการเพิ่มจำนวนตอนนั้นไม่ใช่เพิ่มจำนวนแบงก์แต่เพิ่มจำนวนบริษัทเงินทุน
ครับ
แล้วพอเพิ่มไปแล้วเนี่ยในที่สุดเนี่ยปรากฏว่ามันเกิด
ครับ
การบริหารที่มันต้มมันมันนำไปโอ้โหเกิดวิกฤตหลายครั้งเลย
ต้มยำกุ้ง
ตั้งแต่สมัยราชาเงินทุนพัฒนาเงินทุนไล่มานะครับไอ้อะไรไลฟ์โบ๊ทอะไรมันเกิดวิกฤตหลายครั้งกว่าเราจะเราเราจะเคลียร์ปัญหาได้ทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ไอ้การที่จะเพิ่มจำนวนแบงก์เนี่ยผมคิดว่าได้แต่ต้องปรึกษาหารือกับคนที่เขามีอำนาจในการกำกับดูแลแบงก์เนี่ยว่าแค่ไหน
ครับ
อย่างไรเนี่ยถึงจะเหมาะ ในความเห็นของผมเองเนี่ยนะครับเคยหารือกันเนี่ยในทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเราคิดว่าถ้าหากว่าจะเพิ่มจำนวนแบงก์เราอยากให้คิดในแนวที่ว่าไปเพิ่มธนาคารท้องถิ่น
ครับ
อย่างเช่น
อืม
เวลาเนี่ยทาง รัฐบาลเขาแบ่งเขตเลือกตั้งเป็นสิบเขตก็เอาละหนึ่งเขตก็คือหนึ่งธนาคารเนี่ยที่ อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาจะได้เข้าใจนะครับรู้ประวัติเนี่ยของคนที่จะมากู้นะครับอะไรต่างๆเนี่ยให้มันลึกซึ้งกว่า
ครับ
ธนาคารที่ใช้ระบบเป็นสาขาอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างตอนผมเป็นรัฐมนตรีคลังตอนนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะกระตุ้นนะ
ครับ
ผมมีแนวคิดว่าให้ มีการเปิดรับ ธนาคารอันดับ หนึ่งถึงสาม เนี่ยนะครับของประเทศอาเซียนทุกประเทศเลย รวมไปถึงบวกสามก็คือทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีทั้งจีนแล้วก็ไปไปถึงประเทศที่ใกล้เคียงก็คืออย่างออสเตรเลียกับอินเดียด้วยอะไรทำนองนี้ผมว่าแบบนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้มี
ครับ อืม
คู่แข่งที่เข้ามาเนี่ย มาแข่งกับบริษัทขนาดใหญ่บริษัทข้ามชาติพอดึงลูกค้าพวกนี้ไปธนาคารไทยเนี่ยนะครับซึ่งเราชำนาญธนาคารไทยเขาจะรู้จักคนไทยมากกว่ามันก็จะต้องหนีลงไปนะครับแล้วไปแข่งกับลูกค้าขนาดขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยมากขึ้น
ครับ อืม
ตรงนี้นะครับน่าเสียดายว่าผมมีนโยบายไปแล้วเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เกิดผลในในขณะนั้นสิบปีที่แล้ว
อืม อ๋อ แปลว่าธนาคารถ้ามีเสรีมากขึ้นอาจจะแข่งกับแบงก์ต่างชาติด้วย แต่จริง ๆ มันจะไม่ได้ เอ่อ จริง ๆ การที่ดอกเบี้ย เอ่อ จะลดลงเนี่ย ผมเข้าใจถูกไหมครับอาจารย์ว่ามันก็มี มีปัจจัยหลายปัจจัย มันไม่ใช่แค่เรื่องเพิ่ม เพิ่มแบงก์ เพิ่มแบงก์อาจจะ เอ่อ ส่งเสริมในเรื่องของการแข่งขันถูกไหมครับอาจารย์ แต่จริง ๆ ดอกเบี้ยนี่มันก็จะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายด้วย ใช่ไหมครับ เรื่อง เรื่องของ เอ่อ ที่มาจาก กนง. ด้วยนะครับ ดังนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นผลโดยตรงจากการขยายสาขา หรือว่าการเปิดเสรีให้แบงก์มีการแข่งขันมากขึ้นไหมครับอาจารย์
ไม่ไม่คือคืออย่างนี้ดอกเบี้ยที่เราพูดนี่คือส่วนต่างส่วนต่างระหว่าง
อา ส อ่า ครับ สเปรดครับ
ดอกเบี้ยเงินกู้ตัวสเปรดเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับต่อให้ธนาทางแบงก์ชาติเนี่ยลดดอกเบี้ยบางทีมันลดลงมาเนี่ยดอกเบี้ยลดลงก็จริงสเปรดไม่ค่อยได้ลดนะ
อา ครับใช่ครับ
สเปรดมันก็ยังยังค้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะลดนี่คือไอ้ตัวสเปรดตัวนี้นะทีนี้ไอ้ตัวสเปรดตัวนี้นะครับถ้าลดเนี่ยโดยการเพิ่ม
อืม
ธนาคารเนี่ยแล้วไม่คุมให้ดีมันก็จะเกิดแบงก์ล้มได้แต่ถ้าเราเพิ่มโดยการเอาธนาคารต่างประเทศอย่างที่ผมว่าอย่างเนี้ยอันเนี้ยไม่ไม่ล้มเลยเพราะเขาเข้ามาในพวกนี้คือธนาคารขนาดใหญ่
อืม
และอย่างที่ว่ามันจะมาเนี่ยนะครับแล้วมามาแข่งกับระดับลูกค้าระดับระดับ
ครับ
top tier ระดับชั้นบนเนี่ยแล้วมันก็จะดันแบงก์ไทยเนี่ยลงไปหาลูกค้าระดับชั้นรองนะครับแล้วก็ลงลงไปชั้นล่างเนี่ยเป็นขั้นเป็นขั้นลงไปอย่างนี้
อืม อันนี้เป็นไอเดียที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ทีมงานอาจจะต้องเอาไป เอาไป เอ่อ เอ่อ เผยแพร่นะครับว่า เอ่อ เป็น เป็น เป็นไอเดียเรื่องของ เอ่อ เอ่อ การแข่งขันของธนาคารนะครับ ทีนี้ เอ่อ มีแฟนเพจถามมาครับ บอกว่าอาจารย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาก่อนนะครับ ในเรื่องของการสื่อสารของอาจารย์สมัยก่อนเนี่ย เอ่อ อาจารย์ให้สัมภาษณ์บ่อยไหมครับ หรือว่า เอ่อ หลายคนกลัวว่าถ้าเกิดรัฐมนตรีคลังให้สัมภาษณ์มากไป หรือว่าอาจจะพูดอะไรที่มันไปกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นผลนะฮะ ส่งผลต่อดัชนีตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พวกเรากลัวในฐานะนักลงทุนนะครับ เอ่อ อาจารย์มีคำแนะนำเรื่องของการสื่อสารไหมฮะ ในฐานะคนที่ ที่เป็นรัฐมนตรีคลังมาก่อน ว่ามัน มันพูดได้แค่ไหน หรือว่าจริงๆมันมีอะไรที่ควรพูดอะไรไม่ควรพูด มันมีข้อจำกัดตรงนี้ไหมครับอาจารย์
ข้อจำกัดเนี่ยคือมันอยู่ที่ดุลพินิจของรัฐมนตรี แต่ในความเห็นผมนะครับ ที่ผ่านมา แปด ปีของ ท่านรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
รัฐมนตรีคลังเนี่ยมีการสื่อความเนี่ย ต่อ ต่อโลก ต่อนักลงทุน ต่อนักธุรกิจเนี่ยน้อย
ใช่ครับ น้อยมาก
น้อย
มันก็เลยเป็นภาพที่ขัดแย้งกับที่เราเห็นอยู่
น้อยมากเลย
ครับ
ครับสิ่งตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจแต่มันของพวกนี้นะมันก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนแต่บังเอิญ ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ท่านมีรัฐมนตรีคลังเนี่ยหลายคน น้อยทั้งหมดเลยนะครับไม่เหมือนสมัยผม
ครับ
ผมจะ มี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 การ คุยพูดคุยอยู่เสมอ ผมมีทีมผมใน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 กระทรวงคลังก็จะมีห้องนะที่จะมีผู้สื่อข่าวมาประจำอยู่นะแล้วพอเรามีแนวคิดอะไรเนี่ยบางทีเราก็
ครับ
เหมือนกับโยนหินถามทางนะครับมีการพูดคุยคือเราสามารถที่จะสื่อความเนี่ยในลักษณะที่ เป็นการ บอกถึงข้อกังวล การเตือนนะครับหรือการ
อืม
หารืออะไรต่างๆได้หลายแบบนะครับที่ผ่านมาทำน้อยเกินไปครับ
ครับ อ๋อ แปลว่าจริง ๆ อาจารย์ก็มองเห็นปัญหา สอง ด้าน บาง บาง บางยุค อย่างยุคคุณประยุทธ์เนี่ยก็อาจจะพูดน้อยเกินไป ใช่ไหม แต่ แต่ยุคเนี้ย เอ่อ เราก็ไม่ ไม่ทราบว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีคลังคนต่อไปนะครับ แต่หลายคนที่เขาเก็งว่าน่าจะได้เป็นเนี่ย ก็อาจจะค่อนข้างสื่อสารมากไป แต่ผมเพิ่งทราบจากอาจารย์ว่าสมัยอาจารย์เนี่ยมี มีการโยนหินถามทางกับนักข่าว หรือว่า เอ่อ คนที่อยู่ในทำเนียบด้วยใช่ไหมครับ?
สมัยผมเนี่ยนะฮะจะต้องคุยกับผู้สื่อข่าวเนี่ยอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะ
ครับ อ๋อ เหรอครับ
เออแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับยังมีการนัดคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย บ่อยครั้ง คุยแต่ละครั้งเนี่ยก็มาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะครับว่าสิ่งที่เราคุยเนี่ย
ครับ อืม
เรากังวลในเรื่องอะไรเราให้ความสนใจในเรื่องอะไรแล้วคิดว่าประชาชนนะครับนักธุรกิจเนี่ยควรจะเตรียมตัวระมัดระวังในเรื่องอะไร
ครับ
เอาจริงๆเข้าเนี่ยนะครับสถานการณ์เนี่ยใน ในปีในครึ่งปีหลังเนี่ยแล้วรวมไปถึงปีหน้าเนี่ยนะครับผมคิดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย มันจะผันผวน แล้วผม มีข้อเสนอแนะให้รัฐมนตรีคลังเนี่ยนะในช่วงของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ที่บอกควรจะมีการประชุมหารือกับคณะกรรมการที่แบงก์ชาติเนี่ยนะครับอย่างน้อยทุกสองเดือนสามเดือน
ครับ
ประชุมกับคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อไปก็ประชุมกับคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงิน แล้วก็รวมทั้งแวะไปแล้วไปคุยกับทาง ไอ้สภาอุตสาหกรรมนะฮะ ไอ้หอการค้าอะไรพวกนี้ต้องคุยเป็นประจำ
ครับ
คุยแล้วนะครับ รับฟังข้อกังวลของเขานะครับแล้วก็ให้ความสบายใจให้ความมั่นใจให้ความอุ่นใจนะครับปลอบใจ
อืม
ไอ้คนที่เกี่ยวข้องโดยรวมเนี่ยนะครับนี่มันเป็นศิลปะของการบริหารของรัฐมนตรีคลัง
ครับ อ๋อ ต้องมีน้ำร้อนน้ำเย็นเข้าลูบด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ มี มี มีทำให้อุ่นใจสบายใจด้วย
คือคือ เอามันต้องมีศิลปะในการที่จะทำให้คือบางครั้งเนี่ยนะครับนโยบายบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องไปขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ต้องไปดันให้เงินบาทขึ้นเขาเรียกใช้
ครับ
verbal intervention คือการแทรกแซงด้วยปาก
อืม
นะฮะ
ครับ
แค่ออก ท่าทางนะครับขยิบตาหรือ อะไร ขึ้นมาเขม็งเขม็งตาอะไรนั่นนะ อาการบางทีก็จะหยุดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่อะไม่ใช่ว่านั่งทำงานเงียบๆหายตัวไปเลยนะครับอย่างนี้ไม่ไหว
ครับ อืม ครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นรัฐมนตรีคลังก็ต้องมีลูกล่อลูกชนนะครับ น่าจะเรียนรู้จากอาจารย์ธีระชัยนะครับ ว่า มันต้องมี แหม แม้กระทั่งขยิบตานะครับ เอ่อ แล้วก็การปลอบประโลม โอ้โลมปฏิโลมกันยังไงนะครับ คราวนี้สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจมาถามอาจารย์ธีระชัยวันนี้เลยครับ คืออาจารย์เป็นเลขากลต.มาก่อนนะครับ แล้วก็เป็น เป็นถึงประธานกรรมการคณะกรรมการกำกับตลาดทุน แล้วก็เป็นประธานกลุ่มกลต.อาเซียนด้วยนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทย ซึ่งกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยครับอาจารย์ เรื่องของ Stark เนี่ยฮะ แล้วจริงๆก่อนหน้านั้นก็มีอีกหลายตัว แต่โอ้โหกรณีนี้นี่อื้อฉาวมากนะฮะ มีการแต่งบัญชีกันมโหฬารหลายหมื่นล้านนะครับ โดน ดี เอส ไอ แจ้งข้อหาไปแล้ว บางคนไปอยู่ต่างประเทศแล้ว ไอ้สมัยอาจารย์กับสมัยนี้เนี่ยมัน มันดีขึ้นหรือมันแย่ลงยังไงครับ
ตอนผมเข้าไปเป็นเลขากลตนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย เขาทำ ranking นะเขาทำอันดับเนี่ย ในแง่ของ corporate governance นะในเรื่องของอะไรธรรมาภิบาลของบริษัทจดทะเบียนเนี่ย ในเอเชียเนี่ย ไทยเนี่ยอยู่อันดับหกนะ ตอนผมพ้นจากตำแหน่งนะของเอเชียหก
หกของ ของเอเชีย ครับ
ตอนผมพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะครับมันขึ้นไปเป็นอันดับสาม ผมขับเคลื่อนเนี่ยนะฮะผมขับเคลื่อนเนี่ยโดยการดำเนินนโยบายเนี่ยนะครับผ่านการประชุมระดับ
โอ้โฮ
อาเซียนนะครับ แล้วมีการ ลงไปจี้นะครับในเรื่องของการไอ้เนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการแต่งบัญชีเนี่ยโอ้โห ได้ผลอย่างมากเลย
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยมีอยู่กรณีหนึ่งเนี่ยนะครับที่ปรากฏว่ามันมีการปั่นหุ้นของบริษัทหนึ่ง เสร็จแล้วก็ ผมก็เลยตั้ง ทีมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยทำภาษาอังกฤษใช้คำว่า accounting surveillance คือเป็นคณะสอดส่อง
ครับ
นะฮะในเรื่องของงบดุลบัญชี
อืม
แล้วเขาก็ผมบอกให้เขาเอางบดุลเนี่ยนะครับของบริษัทนั้นเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสไตรมาสต่อไตรมาส
ครับ
บอกโจทย์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้เวลาผ่านไปสามเดือนเขายังหาอะไรไม่เจอผมก็เรียกมาถาม บอกว่าเอ๊ะทำไมยังหาอะไรไม่เจออย่างนี้
ไปถึงไหนแล้วใช่ไหมครับ?
เขาบอกว่าเขายังไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติผมบอกเอางี้เอางี้ไหนบอกผมที่ว่าในไตรมาสไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย มีเอางบดุลเนี่ยมาเทียบเนี่ยนะครับมีรายการไหนในงบดุลเนี่ยซึ่งมันโตขึ้นมาแล้วมันผิดปกติโตขึ้นมาหรือเล็กลงไปเนี่ยแต่ส่วนใหญ่คือโตขึ้นมาเนี่ยที่มันมันมันโตอยู่เรื่อยๆเลย
ครับ
เขาบอกอ้าว มีเงินให้กู้กับบริษัทในเครือเนี่ย โตขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ
อาอันนี้ อันนี้เป็นจุดที่ชอบใช้กันนะครับช่องนี้
อ่าผมก็เลยบอกโอ๊ยถ้าอย่างนี้นะครับไปเช็คดูเลยว่าเขา ทำอะไรกับบริษัทในเครือเขาก็บอกเขาขายสินค้าเนี่ยที่เขาขายประชาชนเนี่ยนะครับ ให้กับบริษัทในเครือด้วย ก็ถามผมถามต่อเออแล้วเขาขายให้กับบริษัทในเครือเนี่ย ราคาเท่าไหร่ เทียบกับขายประชาชน บอกขายประชาชนนะครับ กิโลกรัมละสิบบาท ขายบริษัทในเครือกิโลกรัมละสิบห้าบาท
โอ้โฮ หนังม้วนเดิมเลยครับอาจารย์
หมายความว่า
เหมือน เหมือนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
หมายความ หมายความว่าเป็นการเป็นการสร้างกำไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
กิโลกรัมละห้าบาทแล้วก็ค้างเป็นหนี้บริษัทในเครือ
อืม
ผมบอกอย่างนี้มันคือแต่งบัญชีธรรมดานี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็สั่งนะครับให้มีการ จ้างให้บริษัทเองเนี่ยนะครับเป็นคนออกสตังค์แล้วให้เขาจ้างผู้สอบบัญชีเนี่ยให้ทำการสอบบัญชีพิเศษ แต่ผลการสอบให้มารายงานที่กลต.นะครับว่าเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืมแต่เอาเงินบริษัท เงินบริษัทใช่ไหมครับ?
เอาบริษัทเนี่ยจ้างนะครับ ออกมาแล้วเนี่ยนะครับออก ลักษณะการการทำงานเป็นยังไงแล้วในที่สุดเราก็แจ้งความดำเนินคดี การ
อ๋อ
ทำอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะเรียกว่าตามเหตุการณ์ได้เก้าต่อเก้า เก้าต่อเก้าเนี่ยนะครับนั่นแหละมันถึงจะทำให้ เหตุการณ์ไม่ลามปาม คือมันอาจจะหลุดไปได้บ้างนะครับแต่ว่ามันไม่น่าจะต้องใหญ่โต ตรงนี้ผมคิดว่ามันต้องเป็นสิ่งที่
อืม
ฝากให้ทาง ท่านเลขากลตคนใหม่เนี่ยเอากลับไปลื้อดูนะครับเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยผมทำเอาไว้ ขึ้นมาจากระดับหกขึ้นมาเป็นระดับสามเลย
อืม เพราะฉะนั้นเลขากลตคนใหม่นะครับ ซึ่งก็แหม จริงๆมันก็มีความวุ่นวายอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เราคงไม่ลง detail แต่ว่าแบบต้องมาถามอาจารย์ธีระชัยนะครับ ต้องมีเทคนิค นะฮะ เอ่อ ก็ สมัยอาจารย์ผมผมติดนิดนึงฮะสมัยอาจารย์ตอนนั้นเป็นพรบหลักทรัพย์ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นฉบับที่สี่หรือเปล่าฮะคือฉบับที่ห้ามันจะมีมาตรการลงโทษทางแพ่งเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับอาจารย์ก็คือเอ่อเจอจ่ายจบนะฮะยอมจ่ายชำระเงินคืนแล้วก็ค่าปรับสองเท่านะฮะสมัยอาจารย์นี่คือเอ่อมันจะไม่มีมาตรการลงโทษทางแพ่งใช่ไหมครับ
ใช่เออแบบยกร่างในสมัยผมแล้วมาออกทีหลังแต่ว่าไอ้มาตรการลงโทษทางแพ่งเนี่ยมันจะใช้จากการดำเนินการแบบในเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายหุ้น
ครับ อา อืม
นะครับเช่นใช้ข้อมูลภายในไปเอากำไร
Insight ปั่นหุ้น
ปั่นหุ้นอะไรทำนองนี้นะครับจังหวะขายจังหวะอันนี้ไม่เกี่ยวกับการแต่งบัญชีนะ
อันนี้อันนี้คืออาญาแน่นอนอา
ไอ้แต่งบัญชี เออแล้วก็แสดงกำไรที่มันเป็นเท็จเนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ใช่
ครับ
อันนี้อันนี้มาปรับทางแพ่งไม่ได้หรอกครับต้องต้องดำเนินคดีอาญาอย่างเดียวแล้วเราก็ต้องไปจี้ทาง
ครับ
สำนักงานสอบบัญชีว่าทำไมคุณไม่สังเกตตรงนี้ทำไมคุณไม่เห็นตรงนี้
ครับแล้วก็เป็นบริษัท Big โฟร์ นะฮะก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะฮะก็เลขากลตคนใหม่น่าจะมาปรึกษาอาจารย์ธีรชัยนะครับเพราะว่า <chuckles> จะได้จะได้ตอนนี้คาดว่าอันดับเราคงลดลงแน่นอนนะโดยเฉพาะเอ่อเคสล่าสุดเนี่ยนะฮะหลายคนก็เจ็บตัวกันไปก็ ก็หวังว่าหวังว่าจะดีขึ้นนะครับ